ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ย เช้านี้พี่ควานพาสาวๆมาเด็ดหญ้ากินชิลๆ เล่นโคลนสบายๆ ดูท่าทางสองสาวกำลังปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดี วันนี้แอดมินเดียจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยมาคุยเรื่องน้ำหนักช้างให้ฟัง จะเป็นยังไงบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของพังแสนรู้และพังยุ้ยให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
นี่ ที่นี่ก็นอกจากจะมีช้างแล้วยังมีนกนะคะ เสียงธรรมชาติมาก ไล่กัน <laughs> ทะเลาะกันทำไม นก นกไล่นก นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ นี่ น้องบอกว่าขอใส่หลังหน่อย นี่ อันนี้เป็นพฤติกรรมนะคะ ทางธรรมชาติของน้องช้าง ถามว่าเขาทำแบบนี้ทำไม เพราะว่าเขารู้สึกว่าการสปาโคลนนะคะ จะทำให้ผิวหนังเต่งตึง <laughs> ก็สังเกตสาวมี่กับสาวยุ้ยเนี่ยเขาจะมีนิสัยไม่เหมือนกัน น้องยุ้ยเนี่ยน้องยุ้ยเขาจะชอบเอาหญ้า เอาดิน เอาโคลน เอาอะไรก็ได้ ขอให้ได้มาคุมตามตัวหน่อยนะ อาจจะแบบเหมือนคนชอบทาแป้ง ส่วนน้องมี่เนี่ยจะไม่ค่อยชอบ น้องมี่ทักทายพี่เดียหน่อย น้องมี่ น้องมี่ นี่
ล้อเลียน
น้องมี่
ล้อเลียนฉันเหรอ
ใครมาเลียนแบบ ใครมาเลียนแบบเสียงของฉัน มี่ นี่ มี่ไม่ตอบ <laughs> มี่ไม่ตอบไม่พอนะ ยุ้ยหูกลางใส่ละ ยุ้ยบอกว่าเลียนแบบเสียง น้อง เอาเสียงพี่สาวของฉันเหรอ อ่ะไปละ ไปหาพี่ละ พี่เรียกหรือเปล่า พี่บอกไม่ใช่ ไม่ได้เรียกนะ เมื่อกี้ต้องเป็นเสียงผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนั้นแน่เลย กำลังเดินลุยน้ำลุยโคลนนะเมื่อวัน ก่อนฝนตก อ่า วันนี้สภาพอากาศของเราก็เลยดูชุ่มชื้นเขียวชอุ่มนะคะ สองสาวอยากจะไปเช็คอินที่ห้องพักหรือเปล่า มีงงอยู่ มีกำลังงงนะคะยุ้ยไปปกป้องมี่แล้วยุ้ยกำลังบอกว่าใครบังอาจมาเลียนเสียงพี่สาวของหนูคะ นี่กำลังคุยกันอยู่นะคะ เป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติของน้องช้างนะคะนี่เห็นไหมน้องยุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนแบบชอบทาปุ้งทาแป้งนะคะ ส่วนน้องแสนรู้เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเขาจะชอบแบบคลีนคลีน เหมือนคนเรานะคะบางคนก็แบบ อ่าไม่ชอบ ทาแป้งนะบางคนก็ชอบกำลังคุยกันอยู่สงสัยน่าจะตกใจเมื่อกี้ น้องมี่ตัวปลอม ตกใจนะตกใจแอดเรียกน้องมี่ ด้านหลังนะคะถ้าที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นอาคารที่พักนะคะช่วงนี้ก็ อาอากาศ ดีขึ้นมาประมาณสองระดับได้ นี่มีรถมารถมามีรถมา พูดถึงเรื่องของน้ำหนักค่ะ ทุกท่านค่ะในเรื่องของน้ำหนักนะคะก็อยากจะบอกว่าการที่น้องช้างนะคะเขาดูแบบตัวกลมใช่ไหมหลายท่านก็แบบเอ้ยมันดูน่ารักนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพได้ถ้าเขาน้ำหนักเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ของเราเนื่องด้วยว่าเราเองก็มีโรงพยาบาลช้างนะคะและมีช้างป่วยที่มารักษานะคะ เรียกว่ารับรักษาฟรีเนาะเราเองก็จำเป็นที่ต้องดูแลให้ช้างของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักอ่าอันนี้ก็ต้องเป็นตัวอย่างเลยนะคะเพราะว่าถ้าน้ำหนักเกินมากเกินไปเนี่ยส่งผลในอนาคตไม่จะเป็นเรื่องข้อเข่ากระดูกต่างๆแล้วก็รวมถึงนะคะฮอร์โมนความเครียดนะคะฮอร์โมนความเครียดที่จะสูงขึ้นนะคะ ฮอร์โมนความเครียดที่สูงขึ้นซึ่งก็มีผลวิจัยเนาะว่า ถ้าน้องช้างน้ำหนักเยอะเกินไปนะคะก็จะทำให้ฮอร์โมนความเครียดนะคะสูงขึ้นด้วยแล้วก็ในเรื่องของการดูน้ำหนักนะคะเรียกว่า body score ของน้องช้างเนี่ยเราจะมีอยู่ห้าคะแนนด้วยกันอ่ามีอยู่ห้าคะแนนนะคะคะแนนที่ห้านี่คือแบบว่า เต็มแม็กซ์สูงสุดแล้วนะเออเต็มแม็กซ์แล้วนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นนะคะช้างพังเนี่ยเขาจะมีรูปร่างแบบกลมปุ๊กลุกนะคะมากกว่าพวกช้างพลายหรือช้าง สีดอนะคะมากกว่าช้างพลายหรือช้างสีดอแต่ด้วยอาจจะเป็นโครงสร้างของสรีระด้วยที่ช้างพลายจะดูแบบกลมๆมากกว่านะคะ ดูจากทรงผมได้ค่ะ เออน้องมี่จะผมเยอะนะคะ ตอนนี้ใส่สร้อยคอเหมือนกันใส่สร้อยคอแต่หน้าเขาไม่เหมือนกันนะคะหน้าไม่เหมือนกันเลยของน้องมี่จะดูแบบหน้าแบบออกหวานหวานกว่าแต่ของน้องยุ้ยน่ะน่าจะเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจอ่ามีความ fierce นะคะ มีความมั่นใจนะคะตอนนี้อ่าไหนท่านถามว่าคนไหนมี่คนไหนยุ้ยคะถ้าน้องมี่แสนรู้คนนี้เลย ดูจากทรงผมของเธอ เธอไม่ได้มีแค่ผมที่ยาวแต่ขนหลังเธอก็ยาวด้วยนะคะ ขนหลังเธอก็ยาวด้วยเหมือนกันนี่ดูจากสรีระ ส่วนนู่นคนที่มีอะไรปกคลุมตามหลัง ตามตัวเยอะๆก็คือน้องยุ้ยนะคะ น้องยุ้ยจะหุ่นแบบ หุ่นเพรียวกว่าจะหุ่นแบบสาวมั่นน่ะแต่ของน้องน้องมี่เขาจะหุ่นแบบว่าเป็นแบบเหมือนสาวหวาน สาวใสหวานนะคะสาวแบบวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แต่ตอนนี้ไม่มีลาเวนเดอร์มีแต่ต้นต้นบอนนะคะต้นบอน ต้นบอนกับต้นตุนอ้าวพี่โอ๊ตไปไหนจะถามว่าบอนกับตุนมีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะเราดูไม่ออก ชอบหน้าน้องยุ้ยสวย fierce นะคะมีความสวยถ้าให้เป็นแบบถ้าถ้าสมมุติว่าให้น้องไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไปเป็นพวกพวกพรีเซนเตอร์อายไลเนอร์ของ Maybelline อะไรพวกนี้ได้นะแต่ว่าของน้องมี่เนี่ยจะต้องเป็นแบบพรีเซนเตอร์ให้กับเอ่อแบบแบรนด์พวก Oriental Princess นะคะ <laughs> สาวสวยๆหวานหักไม้แล้วหนึ่งตอนนี้หักไม้แล้ว <laughs> หักไม้ หักฝัก อันนี้เขาเรียกฝักอะไรนะ
หางนกยูง
ฝักหางนกยูงเมื่อก่อนเราเด็กๆเอามาแกะแล้วข้างในมาเล่นอะ
กินได้นะ
เหรอ
ปักต้น
อ๋อ นี่บอกหักหักฝักหางนกยูงละ พร้อมฟาด คล้ายๆมีนาส้มจุกนะคะ มีนา ส้มจุก น้องมีนาต้องถามแม่ต่ายน้องมีนาเป็นยังไงบ้าง
ต้น
<laughs> ให้ให้คำนิยามสั้นๆซน <laughs> ให้คำนิยามสั้นๆคือซนนะคะ นี่คนที่บอกว่าน้องมีนาซนคือแอดต่ายนะคะแอดเดียนไม่ได้พูดนะคะ <laughs> เมื่อกี้ ช็อตซูม ก้นแอบคล้ายพี่เดี่ยวเออหมายถึงก้นของ น้องมี่ใช่ไหม พี่เดี่ยวน่าจะหมายถึงพี่เดี่ยวเขาใหญ่